สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม เอ่อพระนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นเจ้าสัวนะครับ พิมพ์ซุ้มเรือนแก้ว วัดดีหลวงนะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ก็เป็น พระที่หายากอีก หนึ่งรุ่นนะครับของท่านอาจารย์นอง สร้างเพียงหนึ่งร้อยแปดองค์เท่านั้นนะครับผม สำหรับเจ้าสัวหลวงปู่ทวดวัดดีหลวงนะครับ อาจารย์นองวัดไทรขาวปีสามหก ก็องค์พระนี่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เทียบกับ เตารีดปีสามเก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพฟุบ เห็นไหมครับ เป็นพระเนื้อว่านใหญ่นะครับ สร้างน้อยจริงๆนะครับผมเพียงหนึ่งร้อยแปดองค์เท่านั้น ผมขออนุญาตวางพระ อ่านข้อมูลให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับผม ข้อมูลที่ผมอ่านนี้นะครับจะอยู่ในหนังสือเล่มสีม่วงของท่านอาจารย์นองนะครับ ที่มี สามร้อยฝาหน้านะครับผมเล่มหนานะครับเป็นหนังสือ มาตรฐานที่สุดของอาจารย์นองนะครับ ผมจะอ่านหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับผม หน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ หลวงพ่อทวดวัดดีหลวงอาจารย์นองสร้าง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ นอกจากวัตถุมงคล ภายใต้ชื่อวัดทรายขาวแล้วท่านอาจารย์นองยังได้มีเมตตานะครับ ให้คุณพิเชษฐ์พิชายนันท์นะครับผม และคณะที่ อนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อถวายแด่วัดดีหลวงจังหวัดสงขลานะครับเพื่อนำรายได้ นำไปจัดสร้างศาสนสถานภายในวัดซึ่งการสร้างในครั้งนี้ประกอบด้วย เอ่อ ประกอบพิธีวาระเดียวกับการสร้างเหรียญเสมา หลวงพ่อทวดนะครับ วัดทรายขาวรุ่นฮีโน่นะครับผม ก็สร้างพร้อมรุ่นฮีโน่ปีสามหกนะครับแล้วก็ปลุกเสกพร้อมกันนะครับผม โดยมีท่านอาจารย์นองได้เมตตานั่งอธิษฐานจิตและทำพิธีปลุกเสก ให้เป็นกรณีพิเศษสำหรับ เหรียญรุ่นนี้ได้ประกอบพิธีปลุกเสกถึงสามวาระนะครับได้แก่ที่วัดทรายขาววัดป่ากอและวัดดีหลวง ก็ข้อมูลที่ผมได้อ่านให้ฟังนี้นะครับก็คือ รุ่นเจ้าสัวเนี่ยนะครับนี่ รุ่นเจ้าสัวเนี่ยนะครับ ของวัดดีหลวงเนี่ย นะครับ นี่คือรุ่นเจ้าสัวนะครับวัดดีหลวงปีสามหกเนี่ยนะครับ ได้สร้างนะครับแล้วก็ปลุกเสก นะครับพร้อมกับ นี่ ฮีโน่อ่ะรุ่นฮีโน่อาจารย์นองนะครับ นี่ เขาสร้างพร้อมกับเหรียญรุ่นนี้นะครับ คือเหรียญฮีโน่ อาจารย์นองปีสามหก นี่หายากนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยเช่ารวมไว้ได้ ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับเป็นพระที่ผมชื่นชอบนะครับผม นี่ฮีโน่นะครับ ก็คือ เพื่อทำความเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือพระเนี่ย เจ้าสัวนะครับ เจ้าสัวปีสามหก เนี่ยนะครับ เจ้าสัวปีสามหกแล้วก็เหรียญรุ่น ฮีโน่ปีสามหกเนี่ยนะครับ สร้างแล้วก็ปลุกเสกพร้อมกันนะครับสามวาระก็คือมีวัดป่ากอวัดไซขาววัดดีหลวงนะครับ แต่ รุ่นเจ้าสัวเนี่ยนะครับ นำไปออกที่วัดดีหลวง พิมพ์เสมานะครับนำไปออกที่วัดไซขาวเพราะว่านำเงินไปช่วยวัดดีหลวงนะครับ นี่ก็คือข้อมูลที่ผมอ่านให้ฟังนะครับ ผมก็จะเล่นนะครับตามตำรับตำราแต่ว่าของที่หายากเลยเนี่ยนะครับ อันนี้จะลงอยู่ในหน้านะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบของหนังสือเล่มม่วงนะครับ เขียนว่านะครับ พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน ออกให้วัดดีหลวงจังหวัดสงขลาปีสามหก สร้างจำนวนหนึ่งร้อยแปดองค์นะครับผม น้อยมากนะครับเพียงหนึ่งร้อยแปดองค์เท่านั้น นี่ก็คือข้อมูลของพระรุ่นนี้นะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยที่น่าใช้เนี่ยนะครับก็เพราะว่านะครับ สร้างจากเนื้อว่านเก่า นะครับปีพศสองสี่เก้าเจ็ดวัดช้างให้นะครับผม ล้วนๆนะครับ นี่นะครับผม หนาใหญ่บึบบับ หนึ่งร้อยแปดองค์เท่านั้น องค์นี้เนี่ยผมเช่ามานานหลายเดือนแล้วนะครับหลายเดือนน่าจะเกินหกเดือนนะครับแต่ว่าผมก็ เก็บไว้นะครับยังไม่ได้ลงก็เพิ่งเอามาลงเนี่ยหลังสงกรานต์เนี่ยที่เพื่อนๆได้ดูคลิปเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าผมชอบโดยส่วนตัวนะครับ พระองค์นี้สวยนะครับ พิมพ์เจ้าสัวนะครับ เอ่อรุ่นเจ้าสัวพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วนะครับก็คือก็เป็นพิมพ์เจ้าสัวเนี่ยแหละนะครับผม ซุ้มเรือนแก้ว เขาแล้วแต่จะเรียกนะครับพระหนา บึบบับมีมิตินะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับผมที่ผมเจอนะครับ ถ้าจะเล่นสายเนี่ยนะครับ จะมียันนะครับก็จะมีทั้งติดและไม่ติดนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของเนื้อว่านนะครับผม ด้านหลังนี่ก็เป็นสถูปหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหน้านะครับ ดูแบบนี้อาจจะไม่คมนะครับแต่ตัวจริงเนี่ยคมมากนะครับ ลายกระหนกรอบๆเนี่ยคม ทรงพระเนี่ย ตรงหลวงปู่ทวดนี่หนาแบบบุบบับนะครับ ส่องเนี่ยมวลสารเต็มนะครับ นี่ก็เป็นของหายากนะครับ ด้านหน้านะครับ วัด ดี หอรออวงอหลวงนะครับวัดดีหลวง เนี่ยแบบที่ผมบอกนะครับว่า ลายกระหนกของเขาเนี่ยคมนะครับ แต่เนื่อง เนื่องจากเป็นพระทูโทนนะครับ ก็เลยแบบ พอไม่ลงกล้องเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่คมเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วคมมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆได้ไปเนี่ยดูด้วยตาตัวเองเนี่ยจะคมนะครับ ลายกระหนกเนี่ย เนื้อเนี่ยมีเม็ดขาวนะครับ ว่าน เก้าเจ็ดเน้นๆนะครับเป็นว่านเก่า เนี่ยเม็ดขาว ฐานบัวหลวงปู่ทวดนะครับแหมคมมาก หัวเข่าเท้า และพระนี่ลึกนะครับ ลึกลึกจริงนะครับ มือประสานโอ้โหจีวรชัดนะครับสังกติชัด ปากตุยเลยนะครับ จมูกสันจมูกโด่งตาลึก บึบบับนะครับองค์นี้บึบบับ ชื่อดีด้วยนะครับ เจ้าสัว แฝงแล้วจะได้เป็นเจ้าสัวเป็นเสี่ยเขาบ้างนะครับ ฟื้บด้านหลังนี่มวลสารเยอะนะครับเห็นไหมครับ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเปลือกว่านต่างๆ เก้าเจ็ดเนี่ยนะครับถ้าพระเก้าเจ็ดดูง่ายๆเนี่ย เม็ดขาวๆต้องเยอะๆนะครับ เนี่ยเม็ดแบบเนี้ย ที่ผมส่องให้ดูเนี่ยนะครับเนี่ยเม็ดแบบเนี้ย ถ้าเอาไปประกวดเนี่ย กรรมการส่องไม่เจอนี่ลำบากเลยนะครับ เผลอๆตีตกตีเก๊นะครับ นี่มียันนะครับองค์นี้ก็ติดนะครับ เม็ดขาวปบปบปับบับ ด้านข้าง ส่องด้านล่างให้ดูอีกหน่อยนะครับ วัดดีหลวง มวลสารเขาจัดนะครับพระ พิธีดีนะครับปลุกเสกถึงสามวาระ แล้วก็เนื้อหามวลสารเก่า องค์ก็จะค่อนข้างเขื่องเลยนะครับ เทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่เนื้อนาคนะครับ เขื่องเลยนะครับองค์นี้ นอนกองเดิมมาหลายปีนะครับ เอาไปเลี่ยมทองนี่โอ้โห หูอื้อนะครับงานนี้ ก็เลี่ยมเงินเลี่ยมพลาสติกใช้ก็ได้นะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ พระปลุกเสกดีๆสามวาระเนื้อหามวลสารดีๆนะครับมีในสารระบบอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเช่าแล้ว อยากจะให้ผมถ่ายรูปส่งข้อมูลไปให้ดูก็ได้นะครับในหนังสือเล่มสีม่วงอาจารย์นองนะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่อง ในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือน ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอ อนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ